งานวิจัยเชิงพื้นที่หรืองาน ABC นะครับเป็นงานวิจัยที่มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ เป็นงานวิจัยที่มุ่งพัฒนาคุณภาพของพื้นที่ นะครับ การทำงานวิจัยตรงนี้เนี่ยเรามุ่งเน้นในส่วนของกลไกการทำงานร่วมกันนะครับในส่วนของชุมชนนะครับแล้วก็นักวิชาการในมหาลัยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ความยากอยู่ที่ว่าจะทำยังไงให้นักวิชาการในมหาลัยเนี่ยทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องได้ นะครับ การมีข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับเพื่อช่วยในการขับเคลื่อนและการพัฒนา ของพื้นที่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยเราก็ทำงานในการเชิงวิจัยเชิงพื้นที่มานานแล้ว นะครับตั้งแต่ปี 2546 แล้วก็เรื่อยมาถึงปัจจุบัน เราทำงานวิจัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานวิจัยเรื่องของนาข้าว นะครับทำงานวิจัยในส่วนของการทำเรื่องของการจัดการน้ำในพื้นที่ นะครับความสำคัญสิ่งที่ยากที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะทำอย่างไรให้งานวิจัยนะครับที่นักวิจัยได้ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆมีความยั่งยืนต่อไปในอนาคต
ด้วยปณิธานของมหาวิทยาลัยพะเยาที่ว่าปัญญาเพื่อความเข้มแข็งของชุมชน มหาวิทยาลัยได้พัฒนาการทำงานร่วมกับชุมชน จากโครงการที่เรียกว่า1คณะ1โมเดล เป็นการเริ่มต้นด้วยการพัฒนาโมเดลการทำงานร่วมกับพื้นที่ให้อย่างเป็นรูปธรรม เมื่อได้โมเดลการทำงานกับพื้นที่แล้ว เราพัฒนาต่อเนื่องมาเป็น1คณะ1สัญลักษณ์ความสำเร็จ หรือ One Faculty One Signature เพื่อเป็นการยืนยันความสำเร็จที่เกิดขึ้นในพื้นที่ให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น จากนั้นในปัจจุบันเราพัฒนามาสู่1คณะ1ชุมชนนวัตกรรม โดยใช้ตัวชี้วัดที่บ่งบอกถึงความเป็นชุมชนนวัตกรรม ก็คือมีนวัตกรรมเกิดขึ้นในชุมชน มีนวัตกรเกิดขึ้นในชุมชน และที่สำคัญเศรษฐกิจของชุมชนที่เป็นพื้นที่เป้าหมาย ต้องมีการเติบโตขึ้นไม่น้อยกว่า10%นี่คือรูปแบบการพัฒนาการทำงานในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยพะเยา
มหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับได้รับทุนในโครงการร่วมทุนระหว่างสกสว กับมหาลัยสวนดุสิตในการทำโครงการการพัฒนาและเพิ่มมูลค่าข้าวปลอดภัยในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมของโครงการนี้ก็คือว่าเราได้รับความไว้วางใจจากทางจังหวัดสุพรรณบุรีและเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะครับโดยณตอนนี้มหาวิทยาลัยขยายโครงการให้เป็นโครงการระยะยาวที่มีความยั่งยืนเกิดขึ้นโดยเป็นโครงการพัฒนาเมืองเกษตรต้นแบบปลอดภัยอัจฉริยะในพื้นที่เขตภาคกลางครับผมซึ่งผลจากโครงการอันนี้นะครับทำให้มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับได้พัฒนาให้เป็นต้นแบบของเมืองเกษตรปลอดภัยโดยจุดริเริ่มและจุดตั้งต้นก็มาจากโครงการที่เป็นโครงการ Matching Fund ระหว่างมหาวิทยาลัยสวนดุสิตกับสกสวครับผม
ความรู้สึกในการทำงานวิจัยเชิงพื้นที่ก็คือเป็นงานวิจัยที่ประกอบไปด้วยความท้าทายทำแล้วสนุก มันจะสนุกตรงที่เราสามารถที่จะ เห็นผลสัมฤทธิ์ของมันได้ทันทีในระหว่างที่เราทำเราสามารถเห็น ความเก่งขึ้นของชาวบ้านของเกษตรกรที่มาร่วมทำงานวิจัยกับเราได้ทันทีและที่สำคัญเนี่ยเราเห็นรอยยิ้มของเขาเมื่อเอาเทคโนโลยีที่เราร่วมกันพัฒนากับเขาเนี่ยเอามาใช้ได้ทันทีแล้วจากเทคโนโลยีนั้นสามารถที่จะแปลงเป็นเงินเป็นทองจากผลประกอบการที่เขาผลิตขึ้นมาได้ยกอย่างเช่นในกรณีของผมนี่ผมทำเรื่องปูทะเลนะครับซึ่งเราจะทำปูทะเลให้เป็นจะสร้างเมืองตานีเนี่ยให้เป็นเมืองปูทะเลโลกนี่คือเป้าหมายโดยที่เราเริ่มต้นจากศูนย์เลยนะครับเราไม่มีผู้ที่เลี้ยงปูในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเลยเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่การพัฒนาแม่ปูขึ้นมาเราผลิตลูกปูขึ้นมาเราพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยจนทำให้ชาวบ้านสามารถที่จะเลี้ยงปูได้วันนี้มีความสุขมากที่เห็นชาวบ้านเริ่มต้นเลี้ยงปูที่ปัตตานีและมีรายได้จากการเลี้ยงปู ที่จังหวัดปัตตานีครับ
มหาลัยได้ สร้างกลไก ความร่วมมือผ่านโครงการวิจัย และพัฒนามัสยิดุสสลามสู่มาตรฐานฮาลาลันตอยยิบัน เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งได้ สร้างความร่วมมือ ระหว่าง นักวิจัย Key User Stakeholder ในขบวนการวิจัยตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ เพื่อที่จะสร้าง การเปลี่ยนแปลง เชิงพื้นที่นะครับ ซึ่งเราพบว่าหลังจากที่เราได้ดำเนินการวิจัยนั้น เราเห็นความเปลี่ยนแปลง ในกลุ่มวิสาหกิจนะครับ ซึ่ง มีรายได้เพิ่มขึ้น 30% นะครับ จากรายได้ที่เคยได้มา และยังเป็นประโยชน์ต่อระบบการบริหารจัดการวิจัยของ มหาลัยนะครับ ที่สามารถ จะบริหารจัดการให้ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ในส่วนของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับเราก็รู้สึกว่าเราโชคดีเป็นอย่างมากนะครับที่ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับโครงการ ABC นะครับโครงการ ABC ได้เปิดโอกาสให้เราทำงานหลายอย่างและจริงๆก็คือสอนให้เราทำงานหลายอย่างนะครับ โครงการ ABC เนี่ยสอนให้มหาวิทยาลัยทำงานที่มากกว่าทำงานวิจัยปกติงานวิจัยเพื่อการตีพิมพ์การเรียนการสอนหรือบริการวิชาการปกตินะครับแต่โครงการ ABC เนี่ย สอนให้มหาวิทยาลัยทำงานมากกว่านั้นก็คือทำงานเรื่องของการพัฒนาพื้นที่เอาองค์ความรู้เอาหลักการที่เรามีไปยกระดับชุมชนนะครับซึ่งมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้เรียนรู้กิจกรรมจากการทำงานนี้เยอะมากนะครับตั้งแต่เรื่องของการพัฒนานักวิจัยปรับวิธีคิดของนักวิจัยปรับวิธีการทำงานปรับระดับบริหารนะครับเพื่อที่จะให้ สามารถนำศักยภาพของมหาวิทยาลัยไปทำงานพัฒนาพื้นที่ได้อย่างแท้จริงครับก็คงขอขอบคุณโครงการ ABC เป็นอย่างมากนะครับที่ได้เปิดโอกาส ให้มหาวิทยาลัยได้ดึงศักยภาพของการทำงานเราไปพัฒนาพื้นที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ